สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมจะมาทำ how to ทาลิปที่ทุกคนถามเข้ามาบ่อยๆนะคะ ก็คือการทาลิปแบบออมเบรไล่สีนั่นเองนะคะ
ปกติที่บุ๋มทาก็คือไม่มีขั้นตอนอะไรตายตัวนะคะ คิดอยากทาอะไรก็ทาไปเลยประมาณนั้นนะคะ
งั้นบุ๋มจะมาลองทาในแบบที่บุ๋มทาบ่อยๆให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือบุ๋มทาลิปมันกันแดดไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีรอยแป้งขาวๆที่แบบว่ามันตบๆแล้วมันเกินๆมาเนาะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้แบบว่า cushion นะคะ ตบเบาๆเพื่อที่จะทำให้สีปากของเราจางลงก็ได้นะคะ ก็ตบไปแบบว่านิดเดียวก็พอนะ เห็นบางคนแบบว่าจะใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะ ส่วนตัวผมคิดว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยเอามาลงแล้วมันหนาเกินไปนะคะ ก็เลยใช้ cushion เนี่ยตบบางๆแทนเนาะ ไปที่ผมใช้ประจำนะคะ ก็เป็น palette Q Press ตัวนี้นั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่คือผมจะใช้ตัวนี้แบบบางครั้งก็ใช้แทนไฮไลท์อะไรไปเลยนะคะ ซึ่งใช้บ่อยมากเลย จะใช้แบบลงหัวตาด้วยบางครั้งก็ใช้เป็นไฮไลท์ด้วยนะคะ ผมจะใช้ตัวนี้นะ มาทาบริเวณข้างบนก่อนนะ ข้างบนของริมฝีปากก่อนนะคะ นี่ ทาปุ๊บพุ่งเลยนะคะ อันนี้คือไม่มีขั้นตอนตายตัวนะ จะทาก่อนทาหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบไม่อยากให้มันวิ้งเกินไป ผมก็จะทาก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ ทาข้างบนแล้วก็ ทาข้างล่างด้วยนะคะ ต่อไปผมจะใช้ลิปมินนี่ในเซเว่นนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะ สีนี้นะคะ สีเป็นสีอ่อนๆเนาะ คือเพื่อนๆน้องๆสามารถใช้ลิปตัวอื่นก็ได้นะคะ ที่มีสีใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะแทบๆเบาๆลงไปบนริมฝีปากของเรานะคะ จะไม่ทาเป็นปื้นไปเลยนะคะ เพราะมันจะหนาเกินไปเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้สีปากประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนสีพื้นปากที่สุขภาพดีนั่นเองนะคะ ไปผมจะใช้ลิป Baby Bright นะคะ ลิป Tint Matte Baby Bright นะคะ เบอร์สิบ ที่มีขายในเซเว่นนั่นเองนะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แตะๆเข้าไปบริเวณด้านในของปากของเราเนาะ แล้วก็ใช้วิธีการเม้มปากโดยที่แบบว่าเม้มปากอยู่กับที่นะคะ ไม่ถ้าเราถูไปถูมาเนี่ยลิปข้างในคือมันจะกระจายออกหมดเลย แล้วมันจะไม่ดูเหมือนแบบไล่สีอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบเต็มริมฝีปากไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแบบ เวลาที่เราเม้มปากก็เม้มปากอยู่กับที่เฉยๆนะคะ ให้แบบตัวลิปมันกระจายออกเองนะคะ เดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีทาปากไล่สีที่เพื่อนๆน้องๆถามกันเข้ามานะ เป็นยังไงบ้างคะง่ายใช่ไหมล่ะ ก็เพื่อนๆน้องๆก็ไปลองทำกันดูนะคะ จะใช้ลิปตัวอื่นที่มีสีใกล้เคียงกันนี้ก็ได้นะ คือไม่ต้องใช้สองตัวนี้ก็ได้เนาะ คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ผมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย